สวัสดีครับ วันนี้Gant Property จะพามาดูอาคารพาณิชย์ สี่ ชั้นแต่งสวย โครงการ Enterprize Park บางนา กิโลเมตรที่ ห้า ขาเข้านะครับ บริเวณนี้เป็นทำเลที่ดีสำหรับการทำธุรกิจ หรือจะเป็นที่พักอาศัยก็ดีเช่นกันนะครับ เนื่องจากการเดินทางสะดวก สามารถเดินทางไป สี่แยกบางนา เลี้ยวซ้ายไปทางสมุทรปราการ หรือจะเลี้ยวขวาไปทางบางกะปิ ก็สะดวกเช่นกันนะครับ สามารถใช้ทางด่วนบูรพาวิถีได้อย่างง่ายๆ โครงการนี้จะอยู่ใกล้ๆกับโครงการคาสเคด ถ้าเดินทางเข้ามาแล้วมองเห็นโครงการคาสเคดอยู่ซ้ายมือก็ให้ชิดซ้ายได้เลยนะครับ เพราะอยู่ถัดออกไปนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราไปชมตัวอาคารบริเวณด้านในกันนะครับ อาคารพาณิชย์หลังนี้อยู่ที่โครงการ Enterprize Park นะครับ แถวบางนาตราดกิโลที่ ห้าถึงสี่ นะครับ ก็ตรงนี้เราถูกตกแต่งเป็นโรงแรมชื่อ Enterprise Hotel เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าตกแต่งไว้สวยงามขนาดไหนนะ เรื่องการจอดรถก็สะดวกสบายนะครับ เพราะว่า มีช่องจอดรถ เยอะมาก สามารถจอดรถได้ทั้งสองฝั่ง อาคารพาณิชย์หลังนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบจุดแปด ตารางวา มีขนาด สี่ ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ สองร้อยหกสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง ตารางเมตร เรา ดีไซน์เป็นโรงแรมขนาด สี่ ห้องครับ ตรงนี้บ้านเลขที่เป็นยังไงนะพี่เก๋
บ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับห้าสิบหก นะคะ เลข ห้าสิบหก เนี่ย อ่า เป็นเลขที่ดีหมายถึงความมั่นคงทางการเงิน ความมั่นคงของคนที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือเป็นเลขมงคล
โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย เดี๋ยวเราไปดูบริเวณชั้นหนึ่ง ตรงนี้ ก็จะมีการตกแต่ง เอาไว้ให้กับแขกที่มาพักนะครับได้มา เป็นเคาน์เตอร์นะจะทานอาหารจะนั่งพักผ่อนก็ได้เนาะ ตกแต่งไว้อย่างดีครับ อันนี้เราขายรวมที่ตกแต่งทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องครัวหรือว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด ด้านล่างก็มีห้องเก็บของนะหรือจะเป็นห้องแม่บ้านก็ได้นะครับ อีกหนึ่งห้อง
ใต้บันไดจะเป็นห้องเก็บของ
ท้ายบันไดมีห้องเก็บของ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันนะครับ เราขึ้นบันไดมา ชั้นสองเราก็จะพบ ห้องสองห้องนะครับ ห้องแรกอยู่ทางด้านหน้า ออกแบบไว้สวยมากเลย เดิมนี่ทำเป็นโรงแรมนะครับ ก็จะมี แอร์ มีเตียงนอนขนาดใหญ่ วิวสวยนะครับ แล้วก็มีการ ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำก็ ขนาดใหญ่มากนะครับ กระจกอย่างดี ใช้สุขภัณฑ์อย่างดี อันนี้ห้องแรกด้านหน้า ส่วนอีกห้องหนึ่ง ด้านหลัง ก็เป็นห้องนอนใหญ่เช่นกัน ตกแต่งไว้เหมือนโรงแรมเลยนะครับ ห้องน้ำขนาดใหญ่เช่นกัน เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันนะครับ ขึ้นมาบริเวณชั้นสามเราก็จะพบอีกสองห้องไปดูห้องด้านหน้าก่อน ห้องด้านหน้าก็มีขนาดใหญ่ เหมือนกันนะครับ ตกแต่งไว้อย่างดีเช่นกัน มีเฟอร์นิเจอร์ มี ผ้าม่านทุกอย่างพร้อม มี เครื่องไฟฟ้า มีทีวีตู้เย็น แล้วก็มีห้องน้ำขนาดใหญ่เหมือนเดิม ตกแต่งด้วยกระจกบานใหญ่ ออกมาอย่างนี้ถัดไปก็ไปดูห้องด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นขนาดเตียงเดี่ยวสองเตียงนะครับ เตียงสามฟุตครึ่งสองเตียง แล้วก็ มี ห้องน้ำในตัวเช่นกัน เราเดินไปดูชั้นสี่ อันนี้จะเป็นชั้นบนสุด ขึ้นมาก็จะพบอีกสองห้อง ตรงนี้เป็นห้องใหญ่เลยด้านหน้า ตกแต่งไว้อย่างหรูหรานะครับ มี ตู้เสื้อผ้าบิวอิน สวยมากๆ มีเตียงขนาดใหญ่ ผ้าม่านก็ใช้อย่างดีนะครับ ติดแอร์อย่างดี ห้องน้ำ ก็สวยเหมือนทุกชั้นเลย ไปดูห้องด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นห้องนอนเล็ก แต่ก็จะมีบริเวณที่เป็น walk-in closet มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ ถึงแม้จะเป็นห้องเล็กด้านหลัง แต่ก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยเช่นกัน โอเค ก็ เท่ากับทั้งหมด สี่ ชั้น มีห้องเก็บของนิดนึงนะครับ ทั้งหมดก็จะมี สี่ ชั้น แล้วก็จะมีทั้งหมด หก ห้องนอน นะครับ มี หก ห้องนอน บอกเลยว่าราคาไม่แพงเลย แล้วก็เป็นทำเลที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครสนใจนะครับ รีบติดต่อมาเลย บอกเลยว่าหาไม่ได้นะครับ ราคานี้แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ นี่ครับ ทางซ้ายที่มองเห็นนี่เป็นอาคารเนชั่นนะครับ ตรงนี้เราอยู่ใกล้กับ
โครงการคาสเคด
โครงการคาสเคดเนาะ แล้วก็
มองออกไปเห็นถนนใหญ่นะคะ
ใกล้ นะครับ ใกล้ บางนากิโลสี่เนาะ ที่เราจะไปเทพารักษ์ก็ง่ายนะครับ จะไปทางบางกะปิก็ง่าย จะขึ้นลงมอเอ่อจะขึ้นลงทางด่วน บูรพาวิถีก็ง่ายๆนะครับ ลงมาก็จะเจอโครงการนี้ได้เลย ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากนะครับ ยังไงติดต่อเข้ามาที่เบอร์